เป็นหัวหน้าโครงงานรักถิ่นรักการอ่านผ่านสมุดเล่มเล็ก โดยพวกหนูนะคะมาจากโรงเรียนวัดเกาะถ้ำมีเพื่อนร่วมงานดังนี้ค่ะ 1. เด็กหญิงนิสานาถศรีธรรมโชติ 2. เด็กหญิงณัฐพรทิพย์มนเทียน 3. เด็กหญิงกัญญารัตน์มุตตะเล็บ และ 4 เด็กหญิงกนกพรอุทัยมณีค่ะ
ลูกบอกด้วยบ้านอยู่ไหน หมู่ไหนหมู่ไหน
อ๋อลูกอยู่หมู่ไหน
เออ หมู่นะได้รู้ว่าลูกพี่น้องกันเลย นึกว่าลูกหลานบ้าง
ทีละคน
ทีละคนเลย
ก็ได้ลูกแนะนำ
เอาที่หนูก่อนก็ได้ ค่ะบ้านหนูนะคะอยู่สวนตูนอยู่ซอยวิทยาบ้านเลขที่ 80/28
ไม่ใช่พี่น้องลุง เอาต่อไปต่อไป มา
โฆษณาร้านมั่งไงขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ไง อยู่หมู่ไหน
เออ
หนูนะคะ อยู่ที่เกาะแต้วค่ะอยู่หมู่1บ้านแหลมเทียน
อ๋อจ้า
รวยนั่นมา
รวยนั่น
มาค่ะ
รวยนั่น
ลูกก็
ลูกป้านันค่ะ
เฮ้ยเก่งเลย
ร้านอาชีพ
อ๋อ
อาชีพมัน
อ๋อ เอาต่อไปครับเอาเลย
หนูอยู่หมู่4ค่ะอยู่บ้านหนูอยู่ซอยสถาบันนะคะ
ลูกใครอ่ะมา เพิ่งมาอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
พ่อเจี๊ยบไหม
เจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบเอออ๋อได้ลูกหลานนี่ เอาต่อไปลูก เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
เจี๊ยบแถวนี้ใช่ไหม
เอาเลยลูก
เอา
สวนตูนซอยอ๋อหมู่5ค่ะซอย14ค่ะ
เอาลูก
ค่ะหนูอยู่หมู่3อยู่แถว เทศบาลเก่าค่ะนี่ตรงนี้ที่อบตค่ะ
โอเคเข้าเรื่องเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวหนูนะคะจะเป็นตัวแทนเล่าให้ฟังข้างหน้าตรงนี้และหนูจะให้สมาชิกในการทำโครงงานนะคะ ไปนั่งกับคุณป้านะคะคุณป้าดีกว่า ก็จะประกบเป็นคู่นะคะ หรือว่าอยากจะให้ทีมงานของหนูอ่านให้ฟังก็ได้ หรือว่าจะอ่านเองแล้วก็ให้อธิบาย โอเคค่ะ หนูก็จะเล่าเรื่องนี้นะคะ เรื่องเมืองสงขลาเกาะหนูเกาะแมว เดี๋ยวให้เพื่อนๆเอาสมุดเล่มเล็กไปให้คุณป้าดูประกอบดีกว่า เอาไปเลยจะมีหลายเรื่องนะคะ มีทั้งเรื่องเกาะหนูเกาะแมวสุสานต้นตระกูลเมืองสงขลาวัดภูผาเบิกเอาให้ หนูจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกาะหนูเกาะแมว
ขอบใจมาก
ตำนานเกาะหนูเกาะแมว นานมาแล้วครั้นนั้นจังหวัดสงขลายังไม่มีเกาะและภูเขาเหมือนเช่นทุกวันนี้ เรื่องที่จะเกิดมีภูเขาและเกาะต่างๆขึ้นนั้น เนื่องมาจากมีเศรษฐีชาวจีนได้แล่นเรือสำเภามาเมืองไทย และได้ซื้อข้าวที่เมืองสงขลาไปขายยังเมืองจีน เศรษฐีมีแก้ววิเศษอยู่อันหนึ่ง ซึ่งแกหวงมาก ไม่ยอมให้ใครได้จับต้อง และได้เก็บไว้อย่างมิดชิด กล่าวกันว่าไม่มีใครเคยเห็นแก้ววิเศษนั้นเลย ครั้นเศรษฐีได้แล่นเรือมาที่สงขลาเพื่อบรรทุกข้าวไปค้าขายที่เมืองจีน บังเอิญมีหนูตัวหนึ่งติดเรือไปด้วย หนูตัวนั้นฉลาดมาก มันรู้ว่าเศรษฐีมีแก้ววิเศษ มันก็คิดอยากได้ จึงวางแผนจะเอาแก้ววิเศษนั้นมาเป็นของตนเอง มันก็ได้ขโมยแก้ววิเศษมา โดยคาบลูกแก้ววิเศษว่ายน้ำมายังสงขลา ฝ่ายเศรษฐีเมื่อรู้ว่าลูกแก้วถูกขโมย ทำให้เศรษฐีเสียใจเป็นอันมาก เศรษฐีได้เลี้ยงสัตว์ไว้สามตัว คือสุนัขสองตัว กับแมวหนึ่งตัว ทั้งสามตัวเป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก สัตว์ที่แสนรู้ มีความกตัญญู เมื่อเห็นเศรษฐีโศกเศร้า ทั้งสามตัวก็กระโดดลงน้ำตามหาลูกแก้วมาให้เศรษฐีทันที แมวและสุนัขว่ายน้ำอยู่หลายวัน ก็อ่อนเพลียไปตามกัน หนู สุนัข และแมวว่ายน้ำเข้าฝั่งเมืองสงขลา ครั้นถึงปากอ่าวเมืองสงขลา หนูก็เห็นสุนัขและแมวว่ายน้ำตามมา ก็ตกใจกลัว จึงปล่อยลูกแก้ววิเศษที่คาบมานั้นตกลงไปในทะเล เมื่อหมดอำนาจของแก้ววิเศษก็หมดแรง ไม่สามารถเข้าหาฝั่งได้ ฝ่ายแมวก็หมดแรงเหมือนกัน ทั้งหนูและแมวต่างจมน้ำตายที่ปากอ่าวเมืองสงขลา ส่วนสุนัขมีกำลังมากกว่า ก็พยายามว่ายน้ำไปจนถึงฝั่ง เดินโซเซไปได้ไม่กี่ก้าว ก็ล้มขาดใจตายด้วยความเหนื่อย แล้วแก้วสารพัดนึก หรือแก้ววิเศษที่จมอยู่ในใต้ท้องทะเลตรงปากอ่าว ก็ได้กลายเป็นหาดแก้วขึ้นมา ด้วยอานุภาพของแก้ววิเศษบันดาลให้หนูและแมวที่จมน้ำกลายเป็นเกาะขึ้นมาเรียกว่าเกาะหนูและเกาะแมว ส่วนซากของสุนัขก็กลายเป็นภูเขาสองลูก เรียกว่าเขาน้อยหรือเขาตังกวน หาดทรายที่เกิดขึ้นเพราะอำนาจของแก้ววิเศษ เรียกว่าหาดแก้วจนถึงทุกวันนี้ค่ะ